สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Lovely Cat Life World นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อุ้ยทุกคน นี่อันดับแรกเราต้องมาสร้างตัวละครกันก่อน เราสร้างเกือบครบและเหลือหนึ่งตัวนะจ๊ะทุกคน โอเค เราเอาอันไหนดีอ่ะ อันนี้ดีมุยอ่ะ หรือว่าจะดูโฆษณา ไม่เอาอ่ะทุกคน อันนี้ก็น่ารักนะ ว้าไป อันนี้ก็น่ารักเราเอาอันนี้เลยแล้วกัน เอาตัวนี้ปากไม่คาบ ชุดเหรอ อยากได้ชุดอันนี้ อันนี้โบเหรอ เอาอันนี้จ้า หมวก เอาอันไหนดีอ่ะทุกคน เอาอันนี้จ้าน่ารัก อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักนะ แต่เราชอบอันนี้มากกว่า ต่อไปประดับตกแต่งหาง อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนะจ๊ะ ไว้ อันนี้ก็น่ารัก อ่ะเราเอาอันนี้แล้วกันจ้ะทุกคน ต่อไปรองเท้าของน้อน เอาอันนี้ แล้วก็ปีกเหรอ ไม่เอานะจ๊ะทุกคนชึบโอเคเสร็จแล้วจ้า เกมนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆ Avatar World นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาไปแต่งบ้านนะให้ 5 ดาวไปเลยโคนมาแล้ว ว้าว ได้ชุดด้วย เราให้คะแนนเขาเมื่อกี้ก็เลยได้ โอเคอันนี้เก็บ แล้วให้เขาถือลุกกันนะทุกคน เอาเก็บตัวละครเลยจ้า ทุกคนมันถือไม่ได้อะคนนี้ถือได้ไหมชึบเอาถือไม่ได้ นี่ก็ถือไม่ได้อ้อถือได้แล้วจ้าทุกคน เอาไม่ได้อันนี้มันสวยมากเลยนะทุกคนโอเคถือได้แล้ว ไปจ้าไปแต่งบ้านกันเลยนะ โอเค นี่นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะที่มีรูปแปรงสีนะจ๊ะ อุ้ยทุกคน มาแต่งกันเลย อันดับแรกอันนี้เหรอ เอาโต๊ะมาก่อน อันนี้เราดูโฆษณาเอานะจ๊ะ เราดูไว้นานแล้ว ต่อไป ชึบ มันไปทางเดียวกันนะทุกคน ถ้ามันมา เอ้า มันหันกลับไปฝั่งนู้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ต่อไปอันนี้เหรอ เอาเป็นชึบ แล้วก็ อันนี้แล้วกันนะคะทุกคน นี่พอมันก็เปิดปิดได้แบบนี้เลย ต่อไป อุ้ย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เป็นน้องคุโรมินะจ๊ะ ประกอบให้น้องเข้าร่างกัน ชึบ โอเคจ้า เอาต้นไม้จักหน่อย เอ้ย เดี๋ยว อันนี้มันใกล้เกินไป เหยียบอันนี้เข้ามา ชึบ โอเค เอาน้องคนนี้ถอย คนนี้ก็ถอยตามนะจ๊ะ โอเคทุกคน ต่อไปอีกหนึ่งอัน เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ต่อไปเป็นอันนี้นะทุกคน เอามาไว้ตรงนี้ มีอีกไหม มีอีกไหม หมดแล้ว อันนี้ล่ะ เป็นพวกอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นพวกของตกแต่งอะค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาตกแต่งกันนะจ๊ะ ชึบ หนึ่งอัน แล้วก็ชึบอีกหนึ่งอันจ้า โอเคค่ะทุกคน มาแต่งกันต่อเลย ต่อไปจะเป็นแบบนี้ เราจะเอาเป็นเตาแก๊สนะคะ หรือเตาแก๊สนี่เอง ต่อไปอันนี้นะจ๊ะ ชึบ มีอีกไหม ต่อไปอันนี้จะเป็นแบบพวกนี้แล้วนะ ทุกคนนี่ เราเอาของตกแต่งก่อน เอ้ย เอาน้องคุก่อน คุโร กับน้องไมโม อารอริง คุโร กับไมโม ชึบ ไมโมออกมา ไมโมโลดี้ ไมมีลูโดนะจ๊ะ ชึบ วางกันเลยนะ ต่อไปอันนี้ วางตรงนี้นะจ๊ะ ต้นไม้เยอะมาก ไป มาชั้นสองกันต่อจ้ะขึ้นมาโลนะทุกคนมันจะมีแค่สองชั้นนะอันเนี้ย อ้าวผิดผิดผิดกดผิดอันนี้ เก้าอี้ไม่เอาของตกแต่งเราเอาอยู่ น้องคุโรไมโมอะไรประมาณนี้ไมเมนะจ๊ะไมเมพูดผิด ชึบ ประกอบให้น้องเข้ากัน ต่อไปอันนี้ทุกคน เราเอาอันนี้ใส่ก่อนหนึ่งอันนะจ๊ะ มีอะไรอีกไหมอะ ตู้เสื้อผ้าทุกคน จึบ ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า โอ เคจ้า เอาวางลงไปเลย ปิดดูสิโอเค perfect นะคะ อันนี้มันเหมือนจะมีแอร์ด้วยนะทุกคน แอร์มีมาให้อยู่แล้ว นี่มันมีเตียงนอนเสริมให้ด้วย อุ๊ยเราดูโฆษณาเอาอันนี้กันดีเราดูโฆษณาไปแล้วนะจ๊ะ มาดูว่ามันจะได้ไหม นี่มาแล้ว ให้มันอยู่ เปิด อันนี้มันใหญ่เกินไปอะทุกคน อันนี้ไปอยู่ในผ้าม่านได้ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ก็เอาไว้นี่อุ้ยสมบูรณ์แล้วทุกคน ต่อไปนะจ๊ะ พวกอ่างอาบน้ำอะไรประมาณนี้ แต่เราไม่ใช้อ่างหรอกเราจะใช้อันนี้มาตั้งแต่ตรงนี้นะจ๊ะ เอ้ย เอ้ย อ้าวเฮ้ย เอาเข้าไปไม่ได้โอเคเพราะฉะนั้นไม่เอา ต่อไปนะจ๊ะอันนี้ อุ้ย อันนี้ยังไม่เกี่ยว แล้วกัน ชักโครกชักโครก ได้ไหม โอเคทุกคนได้แล้ว ต่อไปจะเป็นอันนี้นะจ๊ะ วางไว้ไหนดี ไว้นี่ก็แล้วกัน อ้าว มันไม่ยอมเข้าไปให้เราอ่ะทุกคน ชึบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโซนนี้ อันนี้นะจ๊ะ ขีดตรงนี้เราจะแบ่งเป็นเส้นไปเลย เอาเตียงนอนอีกแล้วกัน เขามีเตียงนอนมาให้อยู่แล้วหนึ่งอันนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวใครไม่พอก็เอาเพิ่มได้ ชึบ มีอีกไหมอ่ะ อันนี้เหรอ เป็นลายพวกนี้นะคะทุกคน อ่ะต่อไปอันนี้ พื้นอะไรเนี่ย อ้าว เป็นสีดำ โอเค สีนี้ ต่อไปทีวีใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ก็เลย เหยียบอันนี้มา อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็เหยียบมาสักหน่อย แล้วเราก็จะมีน้องตัวนี้ไว้ด้วย น้องคุโรไมโม หรือไมเมนั่นเอง ชื่อ เอาวางไว้วางไว้ โอเคจ้ะทุกคน ขอหยับนิดนึง ชึบเอาจัดเรียงให้มันเข้ากิน เข้ากินนะจ๊ะทุกคน เข้ากินหรือเข้ากัน โอเค เราเพิ่มต้นไม้สักหน่อยไหม จึ๊บ แล้วอันนี้ก็เพิ่มนะจ๊ะ ต่อไปต่อไป นอนคนนี้ด้วยนะ เอาไว้นี่ดีอะทุกคน เอ้าเรายังไม่ใส่แอร์เลย ชึบโอเค แอร์มันอยู่กับอะไรอะทุกคน นี่แหละแอร์มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอน ใช่ไหม เพราะมันเป็นเกี่ยวกับห้องนอนอะทุกคน ไม่มีแอร์ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเลื่อนหาดูก่อนนะ ไม่มีจริง อันนี้ก็ไม่มีแน่นอน อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ล่ะมีไหม นี่ไงทุกคน ติดไว้ มันติดไม่ได้แล้วเนี่ย ติด ชึบโอเค เอ้า อย่าเพิ่งไป แอร์อีกหนึ่ง โอเค แล้วก็ วางไว้ วางไว้ แล้วก็น้องคนนี้อีกหนึ่ง อ่ะ ชึบ ชึบ ไหนลองเปิดแอร์สิ เปิดให้เย็นทั่วบ้านไปเลยค่ะทุกคน ชั้นล่างก็ต้องติดแอร์นะ เอาตรงนี้มันไม่มี มาจ้ะทุกคน มาติดให้นี่ต่อ เป็นแบบนี่เครื่องใช้ไฟฟ้า อุ้ย ตู้เย็น ตู้เย็นเราจะเอามาไว้ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็แอร์นะ ห้องกินข้าวก็ต้องติด ห้องนี้ก็ต้องติดนะ ห้องทำอาหาร ต้องติด ต้องติด มันร้อน เปิดแอร์ให้ทั่วบ้าน จึ๊บ โอเค เปิด ทุกคน ต่อไปอีกหนึ่งอันไว้ตรงนี้ เสียเงินนิดเดียวเองหรอก โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด ว้าย ยังไม่กด ไม่ต้องกด ยังไม่ต้องกดทุกคน ชึบ ชึบ อ้าว อุ้ย ผีเสื้อ ชึบ แล้วอีกอันหนึ่งก็รูปอะไรอ่ะ นี่ใช่ไหม อะ ชึบลงไปนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย ว้าว สวยงามมาก ทุกคน อย่างน่ารักเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ